สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไฟเลี้ยวแฟลช จากหลอด แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี ตัวเนี้ย ปกติมันจะกระพริบธรรมดาเหมือนหลอดไฟทั่วไป พอเราต่อผ่านกล่องตัวเนี้ยครับ ผมไปถอดมาจากรถยนต์ มันมากับไฟหรี่เลี้ยวของรถยนต์นะครับ พอดีหลอดมันขาด หลอดมันเสียแล้ว ผมเลยเอากล่องมาประยุกต์ใช้กับไฟเลี้ยวมอไซค์นะครับ สองอัน สองฝั่ง ปกติผมก็ใส่ดีเลย์ไฟเลี้ยวกระพริบเร็วแหละ แต่ว่าเวลามันกระพริบมันก็เหมือนไฟกระพริบเร็วทั่วไปอะ ใจผมชอบแบบกระพริบแฟลชมากกว่า กระพริบแฟลชแบบเนี้ย ลองดูไกลๆ ประมาณนี้ครับ ต่อไม่ยากครับ ตัดแล้วต่อคอมเลย ตัด แล้วก็ต่อคอมจากสายเก่าผ่านกล่องตัวนี้นะครับ หลอดไฟตัวเนี้ย ปกติจะกระพริบธรรมดา ถ้าใส่กล่องไฟเลี้ยวกระพริบเร็วก็มันจะกระพริบเร็วนะครับ แต่มันจะไม่กระพริบแฟลช ว่างๆก็หาอะไรทำเล่นครับ ไม่มีอะไรทำข้างหน้าจะกระพริบธรรมดา ข้างหน้าเป็นหรี่เลี้ยวครับ กระพริบช้าปกติ เพราะว่าลองปรับดีเลย์กระพริบเร็วละ หลอดไฟมันกระพริบไม่ทัน มันมีระบบอะไรไม่รู้ในหลอด มันเลยทำให้หลอดไฟกระพริบไม่ทัน ถ้าปรับดีเลย์ไฟเลี้ยวให้กระพริบเร็วขึ้น